เอาจังสี่เลี้ยงได้ก็ได้ว่าแต่พระเอกมันล่ำดีค่อยเอาทั้งนั้นแหละ
อยากฟังทำนองใด
อยากฟังทำนอง สารคามเอา
บ่ยากเดี๋ยวสิจัดให้แม่นั่งทานั่งทานั่งฟังดีๆโลด
ให้คอยนั่งเนี่ย
นั่งนี่ละนั่งดีๆเดี๋ยวสิเอิ้นพระเอกออกมาให้เบิ่ง
อุ้ย
พี่น้องเอ๋ยนำภาพพี่น้องมาพบกับพระเอกน้อยนามนครับจากจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง
พระเอกมาอยู่ไหมสิ
แมน
ไอ้คือสิเสียงดีคักเนาะ
พี่น้องเอ๋ยฟังเพลงแล้วมาฟังลำซ้ำเติมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อใต้
เออว่าดี
นำภาพพี่น้องมาพบกับพระเอกน้อยนามนจากจังหวัดมหาสารคามพี่น้องมวลมวนครับ
เออจะว่าดีอีหลี
เนี่ยพระเอกออกมาแล้วเบิ่งเอาโรเดอร์แม่
ไม่หยังเนอกบัด
ฟ้อนงามๆโลละ วาดศิลป์แห้งๆ สะอ่อนท่าฟ้อนบ่แม่
ห่วย
ถือใจบ่แม่ เบิ่งท่าฟ้อนรวดพุ่นนั่น เป็นได้แม่เป็นได้บ่จ้างบ่จ้างบ่
เดี๋ยวฟังมันก่อน พระเอกตีนี่
พระเอกล่ะครับนี่
เอาโมเมนบักแบกถุงปุ๋ยอยู่รอบอกเขาสอสาข้ามตี
<laughs> บ่เว้ยมาตีหมอลำข่อยเสียงดีก็ดอเอาล่ำล่ะล่ำล่ำให้แม่เราฟังเนี่ย
เบิ่งคนหนาว่าเป็นแต่ท่านสมัยเนาะ หูบ่ว่าเป็นอย่างจังบ่ท่านสมัย
เป็นหนัง
เป็นแต่บ่ตีนโควิดน้ำเขา
บ่ติดตัวเขาฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออไอ้มุกสีดหลายๆโลด
ข่อยฉีดแล้ววัคซีนสิบแปดเข็มบุญ
สัมพ่อหนามึงเป็นจังสี่เนาะ
เอาเร่งไม่แค้นให้อาจารย์มาแค้นคนนี้ แล้วคุณพ่อเอ๋ย
ไม่หยังละละ
สวดสวดจักบาทเนี่ยพี่น้อง
หมอลำเขาสิลำเขาต้องเอื่นหาพอซะก่อน
เอาตี
อืม แล้วคุณพ่อเอ๋ย เสียงหวานหวานกังวานกอง
เสียงดีตัวละแม่
นี่คือเสียงขอดท้องพวกพี่น้องจำได้บ่
โอ้จักพระจิจำหัวมึงได้เนาะ กูเขาก็พ่อมือนี่
นั่น
นั่นเห็นบอแม่ยกมาแล้ว
แม่
ผู้จำได้คอยมาแล้ว
แม่ยกแตกบึ้มบึ้มผู้ตัวล่ำขึ้นบ่ธรรมดาได้พระเอกข่อย
จ้า
ว่าซ้ำเนี่ย
ขอบคุณจ้า จ้าอุ้ยแป้งกันหนาคือว่าเขากันคักแท้แม่
ได้ผู้เดียวตีแม่
แม่คอยแม่คอย
แม่เจ้าติลา
เออขอยว่ามันไผแม่นึกตัวนี่
ฮะ
นึกใด
แล้วซื้อนึก
นึกใด
นึกได้
นึกบ่ออกว่าเรามันไผนี่ละ
เอาลำ
ฮอตใช่แล้วบุหรอ
โอ้ยขอท้องอะละ
เฮ้ย
คุณพ่อเอ๋ย
เออ
ลำบทขึ้นได้สองร้อยหรือสิเป็นค้อนวอยได้สองร้อยกัว
ไม่เห็นหลายนาทีแต่บัด
บัดห้าเพิ่นมาสิให้แปดร้อยก็ยังให้ แม่นสองร้อย โอ้ยเด่นน้อยโอ้ยนอโอ้ยนอเออโอ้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 ยลันน้
โอ้ย
เป็นจากใดแม่ถือใจบ่
ำ
คันแม่นกูเนี่ยให้ร้อยเศร้าหัน สร้างให้บ่พอโลพะงานเป็นหมอลำจะได้มาผู้ให้คักแถว
ปาด
โอ้ยเบิ่งคนคือเสาหัวนี่แม่ โอ้ย
โอ้ยหามึงเอ้ยเอิ้นกูมาตีกะคักตัวนี่แม่ ผู้ฟังเอ้ย
ไม่หยังเนาะ
ผู้ฟังเอ้ย
ไม่หยังอีก
เหลียวมาเบิ่งตะพี่ยายหัวหยองสิปากแตก เมื่อวันตายสองคนเนี่ย
ว่าไม่ดู
เหลียวมาเบิ่งทั้งพี่ยายหัวหยองสิปากแตก
ลองเบิ่งแม่หน้าบ่แหกห้านี่มึงสิแหกห้าใด
เป็นหยังล่ะ ห่วย
ห่วย
เจ้าแม่นไผนี่
เจ้าภาพมาเก่งแท้
เจ้าภาพ
เจ้าภาพดิ
อืม
เหลียวเบิ่งหน้าบ่เป็นตามีเงินพ่อมิตร
<laughs> เบิ่งหน้าคนจะเบิ่งที่หน้า
เบิ่งมองได้คัน
เบิ่งกระเป๋าเงิน
เป็นกระเป๋าเงินเป็นไง
ห่วย
พี่
กระเป๋าเงินหนาๆนี่แจกติ๊บดีเธอได้ดิ
เสตัง เสตัง
ปาด
โอ้ เงินอีหลีด่วนไหม
ล่ำล่ำล่ำเอาติ๊บเร็วๆล่ำเอาติ๊บเร็วๆเร็วๆเอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
โอ้ยจะได้ตั้งใจรับนะฮะนี่ ผู้ฟังเอ๋ย รับตัวตัวของพามีหน้าที่คือบักทอง ทองเองนี่ออกมาไถหน้าตั้งแต่เช้าๆอุ้ยออกมาแต่สี่ตีสี่ตีห้าปัดนี่อีเมยังบ่มาเลย ท้องหิวเขาหิวน้ำจนว่าท้องเหี่ยวอุ้งปุ้ง
ออกมาวางหันหิวเข่าแล้ว
บักทองล่ำเรื่องบักทองขาแม่
เฮ็ดจะได้ อ้าวกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ตั้นนายไร
ฟังดีๆ
เหตุไฉนมันเป็นหยังจังมาส่งเขากูสวยกันย้อนว่ามันมาหาเล่นบาวอยู่นี่เอง
เนี่ย
อีเถ่า
มึงเอินไผอีเท่า
ปาโท
ไม่เอา
มึงเป็นหยังจังมาส่งเขากูสวยแท้ ลูก นี่ออกมาไถหน้าตั้งแต่เศร้าๆมึงเป็นหยังคือนั่นมาส่งเขาแท้
กูมาจ้างหมอลำกูบ่ได้มาส่งเขามึง
เหตุแบบนี้มึงต้องตายเข้าใจว่าอีเถ่า
มึงเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้
แม่ง
มึงลำฉากไหนเดียวเนี่ย
เดี๋ยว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 
ล่ำสากแรกนี่แล้ว
ฉากแรกมึงต่อกานะเมียเพิ่นหูจักสักก่อนว่ามึงเป็นบักทองที่ไปไถให้ไถหน้าแม่มึงจังสีมาส่งเขามึงออกมาฉากต่อไปบุญแม่มึงจังสีมาส่งเขาบักปึก
โอ้ย แมน
โอ้ย
เอา สากนี้ว่าได้คาแม่ก็ตี
บอ
มึงกล่าวนะแม่เพิ่นหูจักสักก่อนตัว
โอ้เกาน้ำซะก่อนเนาะ
เออ
โอ้
ฉากต่อไป
ขอโทษได้หลายคัน
กูว่าแล้ว
มันมันบอกคอยได้รับกับจังซี่ล่ะคอยไปล่ำซ้ายไปล่ำใสว่ามันงานแข่งกีฬาซี่เกมมาโลด
ปาดงานหลายติละ
เป็นหยัง
ปีละเทีย
โอ้ อามึงไง
สากต่อไปได้เนาะจังออกมาขาแม่
ฉากต่อไปมึงจะออกมาขาแม่มึงอยู่นี่
โอ้ขอขอโทษได้หลายได้คุณแม่เจ้าภาพ
เออ
มึงยังมาถามกูหมอลำเก่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนี่ยบางหนาคือยังถาดห่างเจ้าภาพก็ได้
วะ
โอ้กับว่าบอกกันไว้ล่ะ
สร้างเลย
เป็นนังไหนแม่
อันนี้ที่พระเอกไม่ฮะนะ
แม่นถึกใจบ่
บอบอบอคอยอยากฟังอันพระเอกอันนะแม่
พระเอกไหน
พระเอกอันดังๆเพื่อนไล่สดดีๆนะแม่ป้าจากขอนแก่นขอนแก่นนะแม่
โอ้ยพระเอกเงินล้านตัวนั้นน่ะ
พระเอกเงินล้าน
โอ้ยไล่สดแต่ละเทือแม่ยกโอนมาให้เทือละแสนผุนตัว
ไอ้นี่ละนี่ละคอยอยากเบิ้งบักนี่ละคอยอยากเบิ้งบักนี่ละ
บ่ยากแม่ได้สิเอิ้นออกมาให้ถ่าอยู่นี่เด้อ
เออ